ณเวลานี้ฮะใครที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอย่างไรดีล่ะฉันอยากลืมคนรักเก่าจังเลยเลิกลากันไปแล้วแต่ว่าใช้เวลานานจังเลยมันยังลืมไม่ได้เลยวันนี้ผมมีนะสิ่งที่ควรเลิกทำนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากลืมคนรักเก่าให้ได้นะฮะไม่ว่าคู่รักคู่ไหนฮะก็ไม่ต้องการที่จะเลิกลากันทั้งนั้นแหละนะฮะแต่ว่าเมื่อวันหนึ่งฮะเมื่อวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเลิกลากันทำให้เราต้องไปต่อกับความรักครั้งนี้ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งให้ได้นะมาดูกันสิว่าสิ่งที่เราควรที่จะเลิกนะเพื่อที่จะลืมคนรักเก่าเยียวยาหัวใจของตัวเองของเราให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งเราควรจะต้องทำตัวอย่างไรดูนะหนึ่งเลยคือเลิกคิดฮะเลิกคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะนี่คือสิ่งที่ทำได้ยากฮะเชื่อฮะว่านี่คือสิ่งที่ทำได้ยากเพราะว่าถ้ามันทำได้ง่ายขนาดนั้นเนี่ยคุณคงไม่ต้องค้นหาวิธีที่จะลืมคนรักเก่าของคุณให้ได้นะแต่ว่าการคิดถึงเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะไม่ได้ช่วยให้คุณเนี่ยลืมเขาให้ได้เช่นกันนะฮะคำถามบางคำถามมาค้นหาคำตอบเท่าไหร่เนี่ยก็หาไม่เจอฮะต่อให้หาคำตอบเจอคำตอบนั้นก็อาจจะเจ็บปวดเกินที่คุณจะรับไหวก็ได้นะฮะหาอะไรอะไรสนุกสนุกทำฮะ อยู่กับคนที่รักคุณ อาจจะเป็นคนรอบข้างเพื่อนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรก็ว่าไปที่เขาทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะฮะรักตัวเองให้มากๆฮะแล้วก็เลิกหาคำตอบที่จะทำให้คุณเนี่ยต้องเจ็บปวดสักทีฮะสองคือเลิกส่องฮะ เลิกส่องคุณยังแอบคลิกเข้าไปส่องดู Facebook Instagram Twitter หรือว่า อะไรก็ตามที่ที่เป็นสื่อโซเชียลที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถรับรู้เรื่องราวของเขา เลิกฮะเลิกแอบส่องเข้าไปดูได้แล้วนะว่าแฟนเก่าของคุณตอนนี้ทำอะไรโมเมนต์ไหนเลิกครับถ้าเป็นไปได้ให้บล็อกหรือว่า unfriend ไปก่อนนะบล็อก unfriend ไปเลยนะฮะแต่คุณก็ อย่าไปใจอ่อนให้ถึงแม้จะบล็อกถึงแม้จะ unfriend ก็ยังให้เพื่อนไปส่องอย่างนั้นอย่าทำนะไม่ทำดีกว่าฉะนั้นอย่าทำนะฮะคุณอย่าไปรู้เลยฮะว่าณเวลานี้สถานการณ์ตอนนี้เขามีแฟนใหม่หรือยังหรือว่าเขากำลังคุยกับใครอยู่หรือเขากำลังคบใครอยู่ไม่ต้องไปรับรู้ฮะเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยอาจจะช่วยลดความสงสัยใคร่รู้ในจิตใจของคุณก็ตามแต่ว่า เมื่อคุณรู้คุณจะรู้สึกอย่างไรล่ะคิดมากแย่ลงเครียดทำให้เสียใจยิ่งเจ็บปวดหนักเข้าไปใหญ่อะไรก็ฉุดรั้งคุณไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณยังทำแบบนี้ฉะนั้นเลิกทำซะนะฮะข้อที่สามคือเลิกรื้อฮะ เลิกรื้อหมายความว่าเลิกไปรื้อพวกของขวัญเสื้อผ้าข้าวของต่างๆที่ยังคงเป็นความทรงจำดีๆของคุณแล้วก็คนรักเก่านะยิ่งคุณเห็นนะก็ยิ่งนึกถึงวันเก่าๆเมื่อรู้ว่าไม่มีเขาอีกต่อไปแล้วคุณก็อาจจะไปรื้อข้าวของเหล่านั้นกลับมาดูแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยจมอยู่กับความเสียใจแต่การทำแบบนี้คุณผู้ฟังแต่การทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ดีต่อความรู้สึกของคุณเลยนะฮะ ไอการที่ไปนำข้าวของหรือว่าไปรื้อข้อความเก่าๆการ์ดวันเกิดนู่นนี่นั่นอย่าไปทำฮะ ใส่กล่องปิดตายไปเลยหรือว่าโยนทิ้งไปเลยหรือว่าเอาไปบริจาคเลยก็ได้เนี่ยแล้วก็การที่คุณเอาสิ่งของต่างๆเสื้อผงเสื้อผ้าของแฟนเก่าคุณไปบริจาคมันก็ทำให้คุณมีบุญมีมีบุญกุศลกับตัวคุณด้วยนะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ช่วงเวลานี้คุณผ่านความรู้สึกนี้ไปได้เร็วคุณอย่าไปรื้อสิ่งของข้าวของของเขาเก่าๆมาดูครับข้อที่สี่ฮะคือเลิกฟังฮะเลิกฟังนี่หมายถึงรวมไปถึงไอ้เลิกฟังเพลงเศร้าอกหักรักคุดตุ๊กเบิร์นฟังตอนไหนมันก็จะอินเท่ากับเวลาอกหัก แบบนั้นอะว่าไหมคือฟังเพลงไหนที่มันเป็นเพลงช้าเธอไม่รักฉันเธอทิ้งฉันไป อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้คุณยิ่งเจ็บปวดยิ่งฟังยิ่งเศร้ายิ่งฟังยิ่งเจ็บจมดิ่งลงไปลึกลงไปในความเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆเศร้าให้พอฮะวันนี้คือถ้าเสียใจเศร้ามันให้พอร้องไห้มันให้เต็มที่แล้วลุกขึ้นมาดูแลตัวเองฮะทำตัวเองให้สดใส ร่าเริงสวยแล้วก็มีความสุขจะดีกว่านะเริ่มจากการฟังเพลงเศร้าให้น้อยลงแล้วหาอะไรสนุกสนุกทำแล้วคุณจะพบว่ายังมีอะไรอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่สนุกและรอให้คุณไปสัมผัสอีกมากมายเลยแหละและสุดท้ายครับ คือเลิกโทษตัวเองฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเลิกโทษตัวเองแม้ว่าในอดีตคุณจะเคยทำผิดพลาดมามากแค่ไหนก็ตามนะคุณจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้แล้วนะฮะคือเวลาฮะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เศรษฐียังเห็นว่าเวลาเนี่ยมันสำคัญกว่าเงินฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้วันเวลาผ่านไปในแต่ละวันโดยที่คุณมานอนร้องไห้ ใต้หมอนเปียคือไม่เอาฮะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขมันได้สู้ซะว่าวันนี้ทำวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ให้ดีที่สุดจะดีกว่านะและที่สำคัญเลยเราจะหากำลังใจจากที่ไหน ไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่มีกำลังใจให้กับตัวคุณเองก่อน ฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังเจอสถานการณ์ ลืมแฟนเก่าไม่ได้ เพิ่งเลิกรากับแฟนไป แล้วรู้สึกว่าชีวิตฉันหมดอะไรตายอยาก วันนี้ขอให้ลุกขึ้นมาสู้ฮะ ลุกขึ้นมาทำวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้วันต่อๆไปให้ดีที่สุด บนโลกนี้ยังมีสิ่งต่างๆมากมาย ให้คุณได้เรียนรู้ฮะ ขอให้ทุกคนก้าวผ่านความเจ็บปวดในครั้งนี้ไปได้ และที่สำคัญณเวลานี้คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ขอให้พวกเราคนไทยทุกคนรวมถึงทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ด้วย ขอให้เราจับมือกันแล้วก้าวผ่านวิกฤต สิบเก้า นี้ไปให้ได้ด้วยเช่นกันครับ